วัสดีนะครับผมอยู่กับผมไททันนะครับ
แล้วนี่
แล้ววันนี้เราก็จะมาทำ
เจ้า เจ้าให้ฉัน
เกมเลิกทำเกมมาซันเล่นเกม
เจ้าต้องเอาขึ้นมาให้ฉัน
ปืนนะครับทำตามที่น้องเขาบอกนะครับผมน้องเขาชอบเกมนี้มากๆ
สามร้อย
เกมที่ผมเล่นนะครับผม
เออ
เป็นเกมที่ดีและน้องก็ชมหนูด้วยว่าเล่นเก่งนะครับผมก็มีแรงกำลังใจในการทำคลิปอีกนะครับผม
แต่สามร้อยนะ แล้วที่ว่า
ก็เลยทำคลิปอันนี้ให้น้องเขาดูนะครับ
ที่อันหักออกแล้วแมันบ่ เปอร์เซ็นต์น่ะนะ
ไปครับเล่นเลย ไม่พูดท่าทำเพลง
เจ้าก็หักออกให้ฉันแล้วแมันบ่ วันนี้ก็ฉันบ่เอาฉันเอาคืนให้เจ้าแหมเราคืนเป็นค่าเลขเจ้าแหม
โอ้แบบนี้งั้นหรือ เราจะเสียงแบบเบาๆนะกันเราไม่ตะโกนเสียงใครใครนะครับผม
เออ
เอาเสียงแบบเบาๆนุ่มนวลนุ่มนวล
สามพันห้าแม่นบ่สามพันห้ามานี่ เราสามพันแปดแม่นบ่
นุ่มนวลครับเราเราเราไม่ด่าใครครับเราไม่ด่าใคร
เออสามพันแปดก็คือ
เรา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 โอ้ยลิ้นพัน เราจะเอาเสียงแบบนุ่มนวลนุ่มนวลนะครับผมเราไม่อะไรแต่ เปิดเรื่องซุปเปอร์ไซย่านะครับผม เหมือนคลิปก่อนๆนะครับ <laughs> คือกุดไนท์ เอ้ย
เอาสามพันเจ้ามีใบห้าร้อยสองใบบ่
from Cambodia เอ้ย ไม่เป็นไรนะครับเรา อารมณ์ดีครับเราไม่ตะโกนใส่ใครครับผม
เอาเรียกเขาส่งแล้วถูกก้อน
เราไม่เราไม่ตะโกนใส่ใครครับเราไม่ตะโกนใส่ใคร เราจะเล่นแบบนุ่มนวลนุ่มนวลเราแบบเอาแบบเอ้ย เอาตายแล้ว
เอาให้เจ้าอีกนะเจ้าก็ต้องมีทอนอีกอ่ะ
เราจะแบบนุ่มนวลนุ่มนวลนะครับ
ทอนบ่
เพื่อแบบ ทำไมทุกคนถึงโอโอเคให้ทุกคนจัดการเลยแล้วกันนะ เก็บคิวสักนิดหน่อยเล็งจิกนิดหน่อย
เอาไปทำงาน
โอ้ทำไมเกมนี้ชอบ แบบ แหลกมาก เราจะไม่ตะโกนนะผม
โอ้คือว่าชีวิตเราเรา
เราจะไม่แบบกันนุ่ยเดิมแมงไม่ใช่
เราอีก
ผมไม่ใช่ไม่เอาจะแบบ
เอาสิเจ็ดร้อย
ไม่ใช่เสียงอันนี้เออเสียงกันนุ่ยไม่ใช่นะครับผม เราจะแบบเล่นแบบนุ่มนวลนุ่มนวลแบบไม่ต้องทำอะไร
สี่พันสองละประเทศเจ้าร้อย เป็นสี่พันสอง
โอ้ย
เอ้ย
มันสร้างเจ็บซะเหลือเกิน โอ้ยพวกเล่นปืนระยะไกลนี่มัน
มาทอนมาสามร้อย
มันจะมันจะแบบ
ทอนมาสามร้อยมีทอนมา เอามีทอนมาให้ฉันเลย
โอ้ยปืนอะไรเนี่ย
เต็มเปี้ยแล้วได้น่ะนะ
แต่ไม่เป็นไรครับผมเราจะเล่นแบบนุ่มนวลนุ่มนวล
สี่พันสองเปี้ยแล้วเจ้าทอน
เราแพ้
ก็ได้ทอนเจ้านะ นี่เงินทอนกันนะ
โอ้เหลือแต่เชียร์แมปปลาเนี่ยดีสุด
เข้าใจบ่ เออวันนี้เจ้าต้องเอาขึ้นมาให้ฉันไหม สี่ร้อยเปี้ย
กุดไน เอ้ยโนโนแมปปลาโอ้ย
บ่
อันอันนี้คือ เราใจเจ้าคุกเจ้า
แมปมาแบบแบบ
สี่พันสอง
แบบ
มาให้แล้ว
โอ้
เอาเดี๋ยวเราขอมาก่อนก็ได้
เล่นเอออะไรเนี่ย
ไปเฮ็ดไปได้
เราจะไม่ตะโกนเสียงใส่ครับ
ฉันเดียวให้เจ้าอีกเจ็ดร้อย
เราจะแบบ พูดอย่างนุ่มนวลนุ่มนวล
วันนี้ วันนี้เจ้าก็สิ ร้อย
เปิดมาฆ่ากูก่อน
เออให้เป็นสี่พันสองเลย
เหลือจะเชื่อ
เราจะให้เจ้าเป็นสี่พันสองปุ๊บนี่ แต่เราไม่ใส่ให้เจ้าเป็นสี่พันสองปุ๊บนี่เนาะ
ผมจะเฝ้าตรงนี้นะครับ
เจ้าก็ให้ฉันสี่ร้อยเนี่ยเราก็เขียนให้ฉันอ่ะเจ้าเจ้าก็จะได้เอาตัวนั้นเจ้า นั่นให้เจ้าครับ
โอเคตายแล้ว
เมียก็จะมาเอาเงิน ไม่พอใจ
เราจะเฝ้าตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม มาก็หาเก็บคิวมั่ง
โอนมาให้กูแหม่
โอ้โหปืนอะไรแรงจังเลย
ก็เป็น
ก็ดี
บาปเด้ บอกว่าเอามา แต่ฉันจบ
ดีเกินต้านจนรับไม่ได้
นี้
นะครับทุกคน
บอก คุยซื่อ
ทุกคนฝ่ายฝ่ายนั้นเขายึด
ลูกตู้ ก็เอาก็เอาน้ำแน่
พื้นที่ตรงนั้นแล้วแล้วเราก็ยึดกลับมาได้
เขาที่ตัดอ้อยมันก็บ่ได้ตัดเนี่ย
เจ็บอยู่เออเออเออเจ็บซะเหลือเกิน
ได้เฮ็ดพอ
แล้วก็โยกไปโยกมาก็ว่าศัตรูมีไหม ไม่มีเราก็เดินไปเลย
ได้เฮ็ดพอ
อเมริก็จัดการเหมือนคือเขาทำโอ้โอศัตรูมา
เจ้าปวด เอาไปมันยังบ่ลง้
โอ ย
เออ
มันสร้าง
มัน
ช่างแบบ เทวพูดยังไงดี <laughs> ฝึกไว้ก่อนฝึกเล็งไว้ก่อน
ต้มต้มมีต้มได้
From Cambodia เอ้ย นี่แน่
มันนี่มีอยู่หน่อยนึงแต่ได้ละ
เราจะใช้เสียงแบบนุ่มนวลนุ่มนวลครับไอเรื่องได้ยินมันก็ไม่แน่ครับว่าคุณทุกคนจะได้ยินไหม แต่ผมแบบอาจจะลบเป็นเสียง
เนี่ยดิ
เกมอาจจะรบกวนไอ้รบกวนเสียงผมก็ได้นะครับ
เนี่ย หัวใจก็ยังไม่ได้ไม่ตู้นะ
แล้วก็เล่นไปแบบอย่างนี้นี่แหละ อุ้ย กระสุนมาแต่ไหน
เพื่อนที่ประจานเอาไว้
น่าจะมาจากหมอนั่นมั้ง นู่น เอ้ยครับเพื่อนกูเหรอ โอ้
เดี๋ยวหายางมาที่เด็กกูเนี่ย
ป้าตัว
เพื่อนกูจะไปเอาอารวาส
ลายแรงจังเลยเนาะ
ใส่
เราจะพูดแบบ
เดี๋ยวให้เขา
นุ่มนวลนุ่มนวล ใช่ไหมครับทุกคน
มาจอดค่ะ
เล่นแบบนุ่มนวลนุ่มนวลนะครับ
จอดหาเขา วันนี้นะว่าผู้ใดไปหาป้าบังตาไปจ้า เขาจะไป บ่บ่รู้จักเพราะนั้นกูไปนี่กูสิหามันไปดอกมัน เขาประมาณออกมาบ่เห็นไปเลยโตค่ะ
แตกหนึ่ง เฮ้ยคนคนแถวนั้นมาต้องโดดหนีก่อนนะครับ ผมจะแตกครับพี่น้องเลือดผมเหลือสาม อืมอืมขอโทษด้วยครับพี่ไอ ชักกระสุน แล้วก็วิ่งนะครับ สิบสอง วิ่งหนีก่อน เพราะว่าเลือดผมเหลือยี่สิบเก้า โอเคเพิ่มขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราเพิ่มขึ้นถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อน ค่อยออกสู้รบได้ ตกใจหมดเลยเรียกว่าศัตรูฝ่ายนั้น ไอ้เนี่ยมันติดอะไร ทำไมมันโดดได้ หรือว่าบั๊กหรือเปล่า จู่ๆมันก็โดด โดยที่ผมไม่แตะปุ่มตรงนี้ อันนั้นนั่นน่ะทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ โอ้โอ้เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ทำไม ตั้งจอถึงมืดๆอ่ะนั่นนั่นน่ะมันเห็นไหมครับ เสียงปืนนี่ล่างเสียงดังมาก ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงผมไหมนะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ โอ้เสียงปืนแบบดังมาก โอ้คนคนคนมาคนมา ทางนู่น เดี๋ยวเจอกู ทำไมไม่มีศัตรูให้กูยิงเลย Fuck is normal แน่จริงก็มาสิวะ จะแอบย่อง ยิงระยะประชิดนะครับผม แล้วก็สู่สวรรคาลัย อุ้ย ตายต่อหน้าเลย เราลองไปทางนั้นดูนะครับ เอาเอ้ย ไม่น่าสไลด์เลย หนีไปไหน หนีกูไม่ทันหรอก จะหนีกูไปไหน เออผมต้องหนีกระสุน อ้าว ตายแล้วคนนั้น
ยาย มึงไปไหนมา
อายิบเว้ย
ไปนะแก
มา
ตาตัวคน
เดี๋ยวเจอฉัน เฮ้ย
ไปได้ก็ก็ไป ใกล้ไม่เป็นไร
โอเคคอมป่าแล้วกันนะ เออโอเคได้ป่า โอเคแต่
ไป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  เย็นทันเอ้ยใครป๊อปไปแบบนี้นี่เนี่ยเดี๋ยวเงินไปให้ดอก
โอ้ เอา ผมข้าอัดวิดีโออยู่ เอ้ย คนเออนี่ตายพร้อมกันอีกแล้วครับพี่น้อง เยี่ยมจริงๆ
ไปไปแม่พาไปไป เอาว่าบัก เอาว่าเนี่ยใครพ่อป่า
เอา
เอามามาเอา
ทำไมเนี่ยข้าอัดวิดีโออยู่ โอเคครับ เสียงเมื่อกี้ไม่ต้องไปสนใจเลยครับผมสนใจได้เสียงผมอย่างเดียวครับ มามาต่อต่อต่อ เดี๋ยวคลิปถัดไปมันจะมาเล่นเกมนี้นะครับผม เอ้ยไม่ใช่มาเล่นเดี๋ยวมันจะมันจะขอข้ามอีกวันหนึ่งแล้วกันนะ เพราะว่าเกมไอ้ว่าวิดีโอถัดไปมันจะขอเล่น The Force นะครับผม เป็นเกมใหม่ที่เปิดมาผมไม่รู้ว่าเปิดมาตอนไหนครับ ผู้เล่นแปดสามแสนกว่าคน เล่นแล้วก็สนุกดีนะ The Force อะ ใช่ไหมครับทุกคน ทุกคนเคยเล่น The Force ไหมก็ คอมเมนต์มาบอกนะครับ ส่วนผมนั่นก็เคยเล่นนะ แต่ก็สนุกอยู่ บางคนก็หัวร้อนมั่งอะนะ นี่แน่ทำอะไรหรือ โอ้ย ทำไม ยายนี่ถึงมาขัดขวางผมได้ ไม่เข้าใจ นี่แหละยายเนี้ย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  หนีไปไหน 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 มันรอดแต่ลูกสองตะกัว ยังพูดไปทันให้จบเลย ทำไมยิงไม่ออก โอ้ยติดไว้ ทำไมยิงไม่ออก
ได้ไปอยาก ทำซื้อนี่กินที่นอกกัน
คนอยู่ตรงนั้นนะ stop นี่แน่ เฮ้ย นี่แน่ตายพร้อมกันอีกแล้วครับท่านพี่น้อง สุดยอด มาต่อต่อต่อ ตอนนี้มันขอใช้เสียงแบบดุดันดันใจแล้วครับผม กันนุ้ย เอ้ย แม่งอีกแล้ว ก็ขอปิดคลิปเลยแล้วกันนะมันต้อง มีธุระด่วนก็กับผมแต่ตั้งก็ต้องขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะผม ปิดคลิปกลางคันอีกแล้วบายนะครับ ผมต้องไปก่อนบายโชคดีนะครับ